กระสุนจริงและแก๊สน้ำตายิงเข้าใส่ผู้ชุมนุมบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงมีผู้บาดเจ็บจากกระสุนปืนระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ คน กลุ่มผู้ชุมนุมแตกกระเจิงไร้ทิศทางก่อนที่ทหารจะกระชับพื้นที่เข้ามาถึงบริเวณรอบทำเนียบกดดันจนคนเสื้อแดงต้องยุติการชุมนุม ทางรัฐบาลได้ออกมาประมาณตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งนี้กลุ่มคนเสื้อแดงระบุว่ามีผู้เสียชีวิตถึง หก ศพจากการชุมนุมดังกล่าว ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีเดียวกันคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐสภาที่มีนายอภิสิทธิ์เป็นนายกสรุปรายงานว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด กลับมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่เริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนยังไม่ถูกสลายทั้งยังถูกปกป้องจากทหารและองค์กรอิสระทั้งที่การชุมนุมนั้นแนวร่วมกระทำรุนแรงกว่าที่เสื้อแดงชุมนุมในปี ห้าสอง เพราะมีการบุกปิดสถานที่ราชการคุกคามสื่อมวลชนในรูปแบบต่างๆพังรั้วเข้ามาในบริเวณบ้านนายกรัฐมนตรีขู่จับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนรวมไปถึงมีการใช้อาวุธยิงประชาชนในที่สาธารณะ ขัดขวางการเลือกตั้งจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไปแล้วสามนาย ขณะที่มีประชาชนสังเวยชีวิตไปแล้ว ยี่สิบสาม ศพ ทั้งหมดที่กล่าวมาศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าเป็นการชุมนุมที่สันติสงบและปราศจากอาวุธเป็นการชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตย ตอกย้ำความเป็นสองมาตรฐานในสังคมไทย ชัดเจน กุลวิทย์ สำแดงเดช รายงาน
ค่ะหลังจากที่เราได้ไปสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์กันมาแล้วนะคะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับการโพสต์
ค่ะ
Facebook นะคะ พูดถึงกปปสค่ะกรณีที่มีการชุมนุมเขาบอกว่าเป็นเป็นระยะเวลากว่าห้าเดือนแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยเป็นยกสุดท้ายชุมนุมเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเดือนสุดท้ายนะงานนี้เป็นงานสุดท้ายขอแรงพี่น้องกปปสเป็นครั้งสุดท้ายล้มทักษิณเป็นครั้งสุดท้ายคุณชูวิทย์บอกว่าผมผมว่าคนที่เขาจะชนะน่ะเขาไม่พูดโอ้อวดกันแบบนี้หรอกมีแต่พูดปลอบขวัญกันเองเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนเวลาที่จะมีการปฏิวัติก็ไม่เห็นมีใครจะมาพูดล่วงหน้าเลยว่าอยู่ๆจะเอารถถังออกมาออกมาปฏิวัติถามว่ากี่ครั้งแล้วก็มีการปฏิเสธว่าไม่มีการปฏิวัติและหากทำแบบคุณสุเทพแล้วได้เป็นรัฐาธิปัตย์ได้ครองอำนาจรัฐก็ไม่ต้องมาหาเสียงเลือกตั้งไม่ต้องทำงานทำการอะไรแล้วแค่อ้างตัวเองว่าเป็นร่างทรงของประชาชนแล้วเกณฑ์ม็อบมาไม่ต้องมีรถถังไม่ต้องมีอาวุธใช้เพียงปากเปล่าแล้วก็ด่าทุกวันทุกคืน ค่ะ
ค่ะหลังจากนี้ก็คงมีแต่ม็อบเรียงหน้ากระดานมาล้มรัฐบาลกันเป็นว่าเล่นจนบัดนี้ก็ยังไม่มีสภาไม่มีฝ่ายค้านไม่มีรัฐบาลเป็นตัวเป็นตนที่รักษาการอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะไปถึงวันไหนทุกคนจึงทำงานอย่างขอไปทีข้าราชการก็เก้ๆกังๆหากรู้ว่าคุณสุเทพชนะป่านนี้คงไปเข้าข้างให้มันรู้ดำรู้แดงไปแล้วประชาชนอย่างเราๆท่านๆจึงตกเป็นเหยื่อของความโลภกิเลสตัณหาแย่งชิงอำนาจผลประโยชน์ที่คุณสมชัยกกตแกโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ก็บอกว่าแดงต่ำเถื่อนถอยแต่อีกฝ่ายก็ใช่ย่อยปากพูดว่าทำเพื่อบ้านเมืองแต่น้ำลายสอรออำนาจให้มาตกอยู่ในมือโดยไม่ต้องพึ่งกฎหมายอำนาจมันช่างหอมหวนเสียเหลือเกินอ้างเอาประเทศชาติบ้านเมืองมาบังหน้าส่วนประชาชนได้แต่นั่งดูทีวีวิจารณ์ข่าวคอมเมนต์ เฟซบุ๊ก นะแต่สุดท้ายก็คุณ ชูวิทย์ก็บอกว่าต้องชุมนุมกันอีกกี่ครั้งถึงจะเป็นครั้งสุดท้ายอย่างที่คุณสุเทพว่านะ
อืม
นั่นน่ะสิ
คือจริงๆแหละดิฉันอยากจะถามเหลือเกินว่า กลุ่มกปปสเนี่ยฟังคุณสุเทพแล้วไม่เบื่อเหรอคะมันต้องมีอะมันต้องมีบางคนที่เบื่อแล้วแบบ
อืม
จากที่เมื่อก่อนเปิดนะเปิดดูบลูบลูสกายนะแล้วตอนนี้ไม่เปิดแล้วก็มีนะ
ค่ะ
อ่าสอบถามมาแล้วก็มีนะเขาเบื่อกันแล้วไง
<laughs> อืม
อ่า
ค่ะทีนี้มาดูทางด้านของอาฝ่ายคุณณัฐวุฒิกันบ้างนะคะก็ พูดถึงคุณสุเทพอีกนั่นแหละว่าหาจุดจบให้กับกปปสไม่เจออ้างสวไพบูลย์ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสามเรื่องค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะในฐานะเลขาธิการนปช ก็มีการออกมาระบุว่าการประเมินสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปสเนี่ยว่าคงไม่ต่างจากเดิมที่เรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆเข้าร่วมต่อสู้กับกปปส
ค่ะ
และขอท้าทายนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส ที่บอกว่าในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนจะต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นอาจยังหาบทจบไม่เจอซึ่งในส่วนการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนายสมชัยศรีสุทธิยากรหรือกกตของเราเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าไม่เที่ยงอ่า
อืม
ไม่เป็นกลางนั่นแหละไม่เที่ยงตรงซึ่งทั้งนี้คำร้องของนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหากรณีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีนั้นก็ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในสามเรื่องด้วยกันค่ะคือหนึ่งเลยก็คือให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง วินิจฉัยให้รัฐมนตรีพ้นจากสภาพพร้อมนายกรัฐมนตรีและสาม ศาลรัฐธรรมนูญให้วุฒิสภามีอำนาจเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดส่วนในวันนี้ก็จะมีการส่งทนายความไปยื่นขอนัดไต่สวนศาลอาญาในกรณีถอนประกันแทนโดยยืนยันไม่ได้เป็นการหลบหนีนะอืม
อืม
ก็เป็นทางด้านของคุณณัฐวุฒินะนะ
ค่ะคุณณัฐวุฒิใสเกลือเนี่ยก็เป็นเลขาธิการนปชค่ะถือว่ามีบทบาทไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า
ค่ะ อืม คุณจตุพรอ่า
ประธานประธานนปชเลยนะรวมถึงอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะก็ได้ออกมาบอกนะคะเมื่อวานนี้บอกว่าอำนาจอธิปไตยในมาตราสามของปวงชนชาวไทยเนี่ยไม่สามารถใช้มาตราเจ็ดเพื่อหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้นะทั้งนี้การกำหนดนัดหมายศาลรัฐธรรมนูญสามารถวินิจฉัยกรณีสถานภาพของนายกรัฐมนตรีจากการมีคำสั่งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคง
ค่ะ
แห่งชาติหรือว่าสมช.ก็จะประกาศให้ประชาชนเตรียมตัวก่อนโดยจะมีการชุมนุมที่ถนนอักษะเช่นเดิมแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งพุทธมณฑลสายสามแล้วก็ขอเตือนกกต.ว่าหากไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจะทำให้เกิดหายนะแก่ประเทศและขอเตือนนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะว่า ถ้าทำงานแบบนี้ไม่เป็นกลางเนี่ยก็ลาออกไปซะพร้อมกับไม่เห็นด้วยกับคณะรัฐบุคคลที่เรียกร้องให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานรัฐเป็นประธานประธานองคมนตรีและรัฐบุและรัฐบุรุษเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาประเทศเหมือนว่าเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาประเทศนะโดยคุณวรวุฒิชัยเชื้อโฆษกนปชอีกคนหนึ่งนะคะได้ระบุว่าวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เนี่ยก็คือวันนี้นี่เองนะคะที่ศาลจะนัดไต่สวนถอนประกันตัวคุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปช
ค่ะ
ขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าเพิ่งเดินทางไปไหนนะแต่ว่าให้รอการแถลงข่าวที่อิมพีเรียลลาดพร้าวแห่งนี้ก่อนนะคะว่า ทางแกนนำนปชเนี่ยจะมีทิศทางในการเดินเกมทางด้านการเมืองอย่างไรไปฟังเสียงของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะ
อืม
รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ อันมาจากคณะรัฐประหารก็ใช้คำว่าเป็นของปวงชนชาวไทย ดังนั้น หน้าไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นประธานองคมนตรี หรือพวกกลุ่มรัฐบุคคล หรือไม่ว่าจะเป็นนายสุเทพเทือกสุบรรณ หรือว่าคณะมวลมหาประชาชน หรือแม้กระทั่งกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพ ไม่สามารถที่จะปล้นอำนาจของปวงชนชาวไทยในฐานะที่มีอำนาจสูงสุดคนเสื้อแดงและนปชยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลง นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยและบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเท่านั้นค่ะ รัฐธรรมนูญห้า
ก็ตั้งแต่หลังสงกรานต์นี้ก็ทำให้หลายคนโดยเฉพาะผู้ที่รักประชาธิปไตยต่างก็ คิดกันนะว่าจะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งอืม
ชุมนุมใหญ่อีกครั้งหรือไม่ที่ถนนอังสะแต่ว่าอาจารย์ธิดาก็ออกมาบอกแล้วแหละว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอดูคำแถลงการจากที่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวแห่งนี้ก่อนนะคะว่า
ใช่ค่ะ อืม
จะดำเนินการไปในทิศทางไหนก็ต้องดูเรื่องของการเมืองควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายธนาวุฒิวิชัยดิษฐโฆษกนปชค่ะก็ได้มีการแถลงว่าในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะก็คือวันนี้นะคะที่ได้มีการเลื่อนการชุมนุมออกไปก่อนเนี่ยส่วนจะเป็นวันไหนก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งแต่ว่าการเลื่อนครั้งนี้นะคุณชมพนุชไม่ใช่เป็นการถอยของนปชนะคะเพียงแต่ดูว่าสถานการณ์เนี่ยต้องดูเป็นวันๆไป
ค่ะ อืม
ซึ่งนปชเนี่ยก็จะไม่ยอมสงบไม่ยอมสยบให้แก่ฝ่ายตรงข้ามหรืออำนาจนอกระบบตราบที่บ้านเมืองยังเดินไปในแนวทางที่ถูกต้องไม่เป็นประชาธิปไตยจะไม่ท้อถอยอีกต่อไปนะคะซึ่งคุณธนาวุฒิก็บอกว่าฉะนั้นสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนที่โทรมาถามในเรื่องของการชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
เมื่ออยู่ในสถานการณ์แล้วจะประกาศอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูหลายสถานการณ์ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรต่างๆระบบอำมาตย์ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวกันแล้วตอนนี้ก็ขอรอดูอีกฝ่ายซึ่งเสื้อแดงเนี่ยก็ต้องการเคลื่อนไหวแบบสงบสันติปราศจากอาวุธนะคะซึ่งเราก็ไม่ต้องการให้คนเสื้อแดงประจันหน้ากับกปปสนะคะเพื่อเลี่ยงการปะทะนั่นเองนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องคอยติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวทางรายการสถานีเอเชียอัปเดตต่ออย่างต่อเนื่องนะถึงจะรู้ว่าจะมีการชุมนุมอืม
ค่ะ การชุมนุมอีกเมื่อไหร่อย่างเมื่ออย่าง
ใช่ค่ะ
เมื่อสองวันก่อนนะคะที่ฉันได้เดินทางไปที่จังหวัดระนองนะคะก็ได้เจอกับ
ค่ะ
เสื้อแดงระนองเช่นกันนะคะก็ก็เข้าไปทักทายกันนะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะถามดิฉันว่า เราจะมีชุมนุมเมื่อไหร่เนี่ยอ่ะ
หลายคนก็ถามดิฉันเหมือนกันดิฉันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่ะจะมีชุมนุมเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมอาหารเตรียมปลาเตรียมกุ้งเตรียมปูไปแล้วนะ
อ่า อ่า
จะมาให้ผู้ที่ร่วมชุมนุมเนี่ยได้กินอาหารทะเลกันนะก็ขอบคุณไปยังแพปลานะจังหวัดระนองด้วยนะคะอร่อยจริงๆนะคะ
อืม ค่ะแล้วก่อนปิดท้ายรายการวันนี้เดี๋ยวดิฉันอ่ะขออ่าน
ค่ะ
เอสเอ็มเอส
เอส เอ็ม เอสดูหน่อย
อ่าก็มีบอกมาว่าเนี่ยกปปสที่แท้ก็คือพวกพรรคประชาธิปัตย์ที่เล่นนอกสภานั่นเองนะรวมถึงของคุณสมชายเนี่ยที่โพสต์
เป็นยังไง ค่ะ
เฟซบุ๊ก ด่าเสื้อแดงเนี่ยท่านควรคิดว่าควรจะปลดออกจากตำแหน่งหรือไม่
อืม
แล้วก็พวกไม่มีความยุติธรรมทำหน้าที่ไม่เหมาะสมควรปลดออก แล้วก็เปลี่ยนจากองค์กรอิสระไปเป็นองค์กรฝ่ายค้านอิสระจะดีกว่าไหมอ่ะก็เป็น
อืมแต่คุณคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยที่ออกมาพูดถึงคุณสมชัยเนี่ยบอกว่าให้อยู่นิ่งๆอันนี้ก็อันนี้ก็พูดถูกนะคุณอภิสิทธิ์ก็พูดถูกนะว่าในฐานะที่เป็นกกตเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนรู้จักเนี่ยก็ควรที่จะมีความสุขุมรอบคอบถึงแม้ว่าใครจะมาพูดอะไรเนี่ยตัวเองก็ต้องนิ่งแล้วก็แสดงความเป็นกลางนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการบ้านเมืองของเราหมดเวลาลงแล้วดิฉันชมพูนุชดอนแก้วบัวและคุณอัญชลีพยัคฆโสต้องลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ